วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการชุมชนวิชาการ จากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เป็นประจำทุกวันพุธนะคะ ในเวลาดีๆอย่างนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมอ FM แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะคะ ก็เป็นประจำที่เราจะนำเรื่องราวความรู้ทางทันตสุขภาพมาพูดคุยกันในรายการ สำหรับวันนี้ดิฉันอัญชลีสุวรรณโรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราก็คือ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทันตแพทย์ชัยมงคลเปี่ยมพริ้ง จากภาควิชาทันตกรรมประดิษฐ์ คณะทันตแพทยศาสตร์มอของเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณอัญชลี สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ปัจจุบันจะเห็นว่าเทคโนโลยีด้านต่างๆก้าวไปเร็วมากนะคะ ชนิดว่าตามกันไม่ทันทีเดียวเลยค่ะ สำหรับงานทางด้านทันตกรรมก็เช่นเดียวกันนะคะ คณะทันตแพทยศาสตร์มอของเราก็จัดตั้งมา สามสิบห้า ปีแล้ว ดังนั้นปัจจุบันเทคโนโลยีทางด้านทันตกรรมของเราก็น่าจะก้าวหน้าไปเยอะทีเดียวนะคะ ไม่ทราบว่าตรงนี้อาจารย์จะ มีอะไรจะพูดคุยไหมคะ
คือก็ปัจจุบันเทคโนโลยีมันก็เข้ามามีบทบาทในทุกวงการนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่เข้ามา มีบทบาทในทางการแพทย์ รวมถึงทันตกรรมด้วยนะครับ ก็ มันก็เป็นไปตามโลกสมัยคือเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เข้ามาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ในทางทันตกรรมก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เข้ามามีบทบาทอย่างเช่น เรื่องของเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะใช้เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับ ต้องถ่ายแล้วพอถ่ายไม่ได้ก็ต้องซ่อมล้างใหม่ถ่ายใหม่ คนไข้ก็จะต้อง เสียเวลาแล้วก็เปลืองวัสดุนะครับ แล้วก็อาจจะต้องโดนรังสีเอ็กซเรย์หลายหลายครั้ง แต่ปัจจุบันมันก็จะมีเทคโนโลยีดิจิตอลที่เข้ามาช่วยทำให้เวลาที่เอ็กซเรย์ปุ๊บสามารถที่จะควบคุมคุณภาพของภาพรังสีที่ได้ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นแล้วก็เช็คได้ โดยที่ไม่ต้องล้างฟิล์มเสียเวลาออกมาคือขึ้นมาเป็นภาพในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หรืออย่าง งานที่ทุกคนเวลาที่ไปเคยเคยไปหาหมอฟันแล้วก็เคยทำฟันเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นงานที่ยุ่งยากก็คือ เวลาเราทำครอบฟันมันจะต้องมีการพิมพ์ปากใช่ไหมครับ เวลาพิมพ์ปากเนี่ยมันก็จะต้องมีการ ใช้วัสดุ ที่ฉีดเข้าไปในปากมันก็จะมีการไหลแผ่บางทีมันก็ไหลจนอาจจะเกือบจะเข้าไปโดนคอมันก็จะรู้สึกรำคาญนะครับหรือว่าเวลาที่พิมพ์ปากเสร็จแล้วต้องดึงออกมาบางทีมันก็ดึงยากคนไข้ก็จะรู้สึกไม่สบายไม่สบายตัวนะครับเวลาที่ เข้ามาทำงานทางทันตกรรมพวกนี้นะครับปัจจุบันก็จะมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยก็คือเป็นเครื่องพิมพ์ปากแบบใช้มันก็เหมือนกับคล้ายๆเป็นเป็นกล้องถ่ายในช่องปากแต่นี้มันมันมีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับก็เข้าเขาก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่คุณหมอเขาจะถือได้พอดีมือนะครับแล้วก็เข้าไปเก็บภาพฟันที่ต้องการจะเอาไปทำงานอย่างเช่น ฟันถูกกรอไว้เพื่อจะทำครอบนะครับก็จะใช้เครื่องพิมพ์ปากเข้าไป ภาษาอังกฤษเรียกเข้าไป capture ภาพออกมานะครับแล้วก็ส่งส่งภาพที่ได้เป็นไฟล์สามมิติส่งไปยังให้ห้องปฏิบัติการทันตกรรมเขาสร้างเป็นรูปชิ้นงานเป็นครอบฟันขึ้นมานะครับอันนี้คนไข้ก็ ไม่ต้อง โดนพิมพ์ปากด้วยการใช้วัสดุนะครับไม่ต้องเสี่ยงต่อการ รำคาญนะครับหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัวหลังจากการที่มีถาดพิมพ์ปากกดบ้างหรือว่าวัสดุพิมพ์ปากดึงไม่ออกอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ส่วนหนึ่งนะครับนอกจากพวกเทคโนโลยีแล้วก็จะมีพวกวัสดุที่เข้ามา ที่ถูกพัฒนาไปพร้อมๆกับเทคโนโลยีนะครับ วัสดุเนี่ยมันถูกพัฒนาให้ปัจจุบันเนี่ยก็คือเน้นไปที่ความสวยงามมากขึ้นใกล้เคียงธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นปัจจุบันมีทางเลือกที่หลากหลายมากให้ให้กับคนไข้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะ ให้ผลประโยชน์กับคนไข้สูงสุดนะครับได้รับ เขาเรียกอะไรคือ final outcome คือผลจากการรักษาเนี่ยคนไข้สามารถใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้ระยะเวลานานครับผม
ในนี้ก็คือขั้นตอนในการรักษาก็จะน้อยลงใช่ไหมคะ
ขั้นตอน โดยทั่วไปขั้นตอนพื้นฐานยังคงเท่าเดิมเพราะว่าส่วนมากขั้นตอนการรักษามันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพื้นฐานเป็น standard ที่เรามองข้ามไม่ได้แต่ว่าขั้นตอนอย่างอื่นที่มันยุ่งยากอย่างเช่นอย่างที่บอกคือพิมพ์ปากเนี่ยขั้นตอนมันจะลดเวลาลงนะครับ
ก็คือมันช่วยในเรื่องของเวลา
ช่วยในเรื่องของเวลาแล้วก็
แต่กระบวนการในการรักษาขั้นตอนก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ครับ
อืม
ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ช่วยลด การสิ้นเปลืองของวัสดุครับผม
ก็อย่างนี้ต้องใช้คนน้อยลงไหมคะหรือว่าเกี่ยวไหม
คนก็ใช้น้อยลง
อื
ครับคนใช้น้อยลงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็พวกเทคโนโลยีมันก็ต้องตามมาด้วยความชำนาญก็จะต้องมีผู้ที่มีความชำนาญในการใช้งานพวกเทคโนโลยีอย่างนี้เหมือนกันนะครับคือคนอาจจะใช้น้อยลงแต่จะต้องใช้คนที่มีความชำนาญเฉพาะมากขึ้น
ม ความ เฉพาะด้านเป็นเฉพาะด้านไปนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนตอนนี้เราก็มีคำขวัญสามสิบห้าปีของคณะทันตแพทยศาสตร์มอใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าเราตอนนี้คือเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่ผ่านมาเราก็เลยมีการประกวดจัดทำคำขวัญกันในของคณะเราด้วย
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ ก็
ก็มีคำขวัญของเราก็คืออะไรคะอาจารย์
คำขวัญของเราก็คือเทคโนโลยีก้าวล้ำนะครับทันตกรรมก้าวไกล สามสิบห้า ปีคอยห่วงใยใส่ใจสุขภาพคุณนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็แทรกคำว่าเทคโนโลยีเข้าไปเพราะว่าที่คณะเราเนี่ยถือว่าจริงๆที่มอเราเนี่ยมีเครื่องมือทางทันตกรรมที่ค่อนข้างทันสมัยทัดเทียมกับที่อื่นๆหรือเกือบจะล้ำหน้าคนอื่นอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเรา มองเห็นความสำคัญว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะเป็นจุดที่ช่วยให้หนึ่งทั้งตัว ทันตแพทย์เองแล้วก็ตัวคนไข้เองเนี่ยได้รับผลประโยชน์สูงสุดเราก็เลยยอมที่จะลงทุนเพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับเพื่อปรับให้สอดคล้องกับการรักษาคนไข้ครับ
ค่ะอาจารย์คะถามหน่อยนะคะความสำเร็จในการรักษานี้ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่ทันสมัยด้วยไหมคะ
คือ มันมันอยู่ที่ว่าเราจะวัดถ้าความสำเร็จเนี่ยจริงๆเครื่องมืออาจจะไม่ได้เป็นตัว โดดเด่นมากนักเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะอยู่ที่ ที่หลักการวิชาการพื้นฐานนะครับทำให้เราสามารถรักษาคนไข้ได้ประสบความสำเร็จแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะทำให้ ขั้นตอนกระบวนการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเช่นคนไข้ก็จะรู้สึกสบายขึ้นมันเป็นเหมือนกับเครื่องอำนวยความสะดวกมากกว่านะครับแต่ว่าผลการรักษาเนี่ยผมว่าก็คือหลักการพื้นฐานยังคงเดิมแต่อย่างไรก็ตามเครื่องมือมันก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือมันช่วยให้ เราสามารถ ให้ผลการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นอย่างเช่นถ้าเรามีเอ็กซเรย์สามมิติที่ใช้ระบบดิจิตอลเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นโครงสร้างพวกเส้นประสาทเส้นเลือดเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิด อาการแทรกซ้อนของคนไข้ได้ใช่ครับ
แทรกซ้อนเอฟเฟกต์ตามมา
ครับ
อย่างนี้ก็คือมันช่วยเราแต่ว่าเราเองก็ต้องมีความชำนาญระดับหนึ่งด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือด้วยแล้วก็
ใช่
skill คือทักษะเดิมก็ต้องไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ทักษะพื้นฐานมันก็ก็ยังคงต้องมีอยู่แต่ว่าเครื่องมือมันก็จะช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับ
อืมค่ะ เวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีนี้ส่วนใหญ่คนจะนึกถึงรากฟันเทียมแต่จริงๆอ่ะสาขาอื่นๆก็มีการนำเทคโนโลยีไปใช้เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์เหมือนที่อาจารย์บอกมาเมื่อกี้
ใช่ครับก็เกือบเกือบทุกสาขาในทางทันตกรรมสามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้หมดนะครับรากฟันเทียมเนี่ยชัดเจนเพราะว่า รากฟันเทียมมันเป็นงานผ่าตัดแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวางแผนกำหนดตำแหน่งที่เราจะฝังรากฟันเทียมนะครับลดความเจ็บปวดของผู้ป่วยได้นะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการ ผ่าตัดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคือเวลาที่เราฝังรากฟันเทียมมันก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรถ้ามันจะไปโดนโครงสร้างที่สำคัญอย่างเช่นเส้นประสาทหรือเส้นเลือดนะครับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวางแผนมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันมีความแม่นยำมากขึ้นลดปัญหาแทรกซ้อนของคนไข้ที่จะเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีสาขาอื่นๆอย่างเช่นจัดฟันนะครับจัดฟันก็ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะมากในปัจจุบันนะครับในการวางแผนการรักษาในการเคลื่อนฟันเขาจะต้องมีการคำนวณว่าเราจะเคลื่อนฟันไปเท่าไหร่เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่เพื่อลดปัญหา อย่างที่บอกคือ ปัญหาแทรกซ้อนต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนไข้และทำให้ผลการรักษามันเกิดมันมันสำเร็จเร็วขึ้นประมาณนี้ครับผม
ค่ะในส่วนของเทคโนโลยีที่มันทันสมัยมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ค่ารักษาเนี่ยสูงขึ้นด้วยไหมคะ
คือจริงๆในช่วงแรกที่เทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาเนี่ยมันอาจจะ ในแง่ของต้นทุนมันอาจจะยังสูงอยู่มันก็เลยทำให้ค่ารักษาอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอผมว่ารอไปอีกสักระยะหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าค่ารักษามันจะถูกลงเพราะว่าพอเราใช้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นเนี่ยเราจะใช้วัสดุสิ้นเปลืองน้อยลงฉะนั้นพอวัสดุสิ้นเปลืองน้อยลงเนี่ยแล้วก็ แรงงานที่เราใช้น้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนโดยภาพรวมมันลดลงค่าใช้จ่ายในการรักษาก็จะถูกถูกลงครับแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็อีกหน่อยเทคโนโลยีต้องพัฒนาที่ดีขึ้นแน่นอน
ใช่มันมันยังไม่หยุดมันไปเรื่อยๆ
มันต้องไปเรื่อยๆแล้วทำให้การรักษาก็ง่ายขึ้นค่าใช้จ่ายก็น่าจะไม่สูงเหมือนตอนแรกๆที่นำมาใช้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ก็อันนี้ แนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็บอกยากเหมือนกันเพราะว่าอย่าง iPhone มันก็เทคโนโลยีใหม่มันก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยผมว่าน่าจะถูกลงครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นที่มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าถ้า เหมือนกับว่าเทคโนโลยีทำให้การรักษาง่ายขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็จริงแต่ว่าการป้องกันก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ครับการการดูแลตัวเอง คือจริงๆวัตถุประสงค์ของของการให้การรักษาเนี่ยคือเราต้องการเน้นให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่เกิดปัญหาในอนาคตฉะนั้นเนี่ยจริงๆการดูแลสุขภาพช่องปากของของผู้ป่วยเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราเน้นเป็นอันดับแรกนะครับส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคือคนไข้เกิดปัญหาแล้วเราจำเป็นจะต้องแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงเน้นให้คนไข้ดูแลตัวเองครับครับ
ก็คือขอให้หมอเป็นทางเลือก
อ่าใช่ใช่ครับ
ทีหลัง ค่ะ อาจารย์คะในฐานะที่คณะทันตแพทยศาสตร์ของเราอ่ะเป็นจุด เหมือนกับว่าเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ เรามีการจัดอบรมให้ทันตแพทย์อื่นๆมาฝึกอบรมแบบนี้บ่อยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะ
ครับก็ เนื่องจากเราเป็นคณะทันตแพทย์ซึ่งเราก็จะมีทั้งเครื่องมือ ต่างๆที่เพียบพร้อมแล้วก็เราก็จะมี ผู้ทรงคุณวุฒิอยู่จำนวนเยอะนะครับเราก็มีหน้าที่หนึ่งที่สำคัญก็คือถ่ายทอดความรู้พวกนี้ให้กับทันตแพทย์ทั่วไปนะครับทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลตามจังหวัดใหญ่ๆหรือว่าโรงพยาบาลชุมชนนะครับคือทุกวันนี้ตามโรงพยาบาลเล็กๆโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องเตรียมรับเพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเทคโนโลยีมันจะบูมเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงพยาบาลยะลาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยเกือบใกล้เคียงกับคณะเราด้วยซ้ำนะครับเขาค่อนข้างพัฒนาเร็วมากอย่างเงี้ยคือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ทันตแพทย์ทุกคนนะครับคุณหมอทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้กับคนไข้นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทั้งบุคลากรพร้อมงบประมาณพร้อมเนี่ย คนไข้จะได้รับการรักษาโดยใช้เทคโนโลยีใหม่เสมอแน่นอนนะครับเราก็จะทำหน้าที่ในการ จัดอบรมนะครับแล้วก็ฝึกนะครับเป็นเทรนนิ่งนะครับเพื่อให้คุณหมอได้เข้าใจเทคโนโลยีแล้วก็อัปเดตตลอดเวลานะครับทั้งเทคโนโลยีและก็วัสดุต่างๆนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพถ้าเขามีโอกาสกลับไปยังพื้นที่หรือกลับไปยังโรงพยาบาลของเขาเนี่ยแล้วเขามีโอกาสได้ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีพวกนี้เขาจะสามารถเข้าใจได้รวดเร็วขึ้นแล้วคนไข้ก็จะได้รับการรักษาเร็วขึ้นครับผม
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีนี่เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของวงการแพทย์ทันตแพทย์เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยโดยตรงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับมันจะมีประโยชน์มากคือ เราวัตถุประสงค์หลักของเทคโนโลยีคือเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาแทรกซ้อนนะครับเราต้องการให้การรักษามันแม่นยำถูกต้องมากขึ้นฉะนั้นเทคโนโลยีมันจะช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีซึ่งเรานำมาใช้ในด้านทันตกรรมกันไปแล้วนะคะท้ายนี้ก็มีข่าวดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำฟันกับนักศึกษานะคะ เราก็อยากจะเชิญมารับบริการทางทันตกรรมกับนักศึกษาทันตแพทย์ของเราซึ่งนอกจากจะได้ทำฟันในราคาประหยัดแล้วนะคะเรายังได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากอาจารย์ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีทั้งการให้บริการทันตกรรมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเพียงครึ่งราคานะคะ งานที่ให้บริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็มีอุดฟันขูดหินน้ำลายรักษาคลองรากฟันหน้าแล้วก็ฟันกรามน้อยนะคะส่วนงานที่ครึ่งราคานะคะก็มีเอ็กซเรย์ฟันฟันปลอมถอดได้โครงโลหะฟันปลอมทั้งปากการครอบแล้วก็สะพานฟันนะคะ หลายคนอาจจะกลัวค่ะอาจารย์ทำฟันกับนักศึกษาจริงๆเป็นยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆการทำฟันกับนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยมากนะครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การดูแลจากอาจารย์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ มันอาจจะช้าสักหน่อยแต่ว่าผมว่าช้าแต่ชัวร์ก็คือทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมหมดฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่อการรักษาครับ
ค่ะก็ไม่ต้องกังวลนะคะอาจารย์ก็มายืนยันแล้วนะคะ ในเงื่อนไขของผู้ป่วยที่จะมารับการรักษานะคะจะต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องตามแผนการรักษานะคะที่แจ้งไว้การรักษาคนไข้ก็จะใช้เวลาครั้งละสามชั่วโมงนะคะ โดยมีความถี่ หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อเดือนนะคะหรือตามความเหมาะสมของการรักษาในแต่ละขั้นตอนนะคะ ผู้ป่วยก็จะได้อยู่ในความดูแลของทันตแพทย์นะคะ ถ้ายังไงก็มาติดต่อกันได้นะคะในเวลาราชการนะคะเวลา เก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่คลินิกรวมสองโรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มอนะคะโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หก แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หก แปด นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกยังไงก็มาติดตามได้ที่ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มอนะคะ อาจารย์มีอะไรจะเสริมในส่วนของการทำฟันกับนักศึกษาบ้างไหมคะ
ก็ สิ่งที่อยากจะฝากบอกก็คือว่าข้อดีของการมาทำฟันกับนักศึกษาที่คณะเนี่ยก็คือว่าคนไข้จะได้รับการตรวจอย่างเป็นระบบทุกส่วนทุกตำแหน่งในช่องปากนะครับคือไม่ได้มาแค่แค่ฟันผุแล้วอุดในบางตำเหมือนเวลาเราไปคลินิกอย่างเงี้ยเราต้องการไปแก้ปัญหาเฉพาะจุดแต่ว่าถ้ามาทำการรักษากับนักศึกษาเนี่ยก็จะได้ดูทั้งหมดภาพรวมนะครับรวมถึงได้ รับแผนการดูแลตัวเองนะครับเวลาที่นักศึกษาเขาอธิบายก็คือเขาจะสอนวิธีการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพช่องปากของคนไข้แต่ละคนแต่ละรายตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับบางคนก็ฟันผุง่ายบางคนฟันผุยากมันก็จะมีแผนที่ไม่เหมือนกันซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนักศึกษาจะสามารถดูแล คนไข้หนึ่งคนได้เป็นภาพรวมเลยฉะนั้นคุณก็มาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างในช่องปากก็จะครบนะครับ
ค่ะ ซึ่งแบบนี้หาไม่ได้ที่คลินิกนะคะ ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าคนไหนที่พอจะมีเวลาก็อยากจะให้สละเวลามาทำฟันกับนักศึกษาหน่อยนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เรานอกจากจะได้กับตัวเองแล้วเราก็ยังได้กับ คือเป็นการช่วยให้นักศึกษาของเรามีเคส แล้วก็ทำฟันได้ดีขึ้น มีทักษะที่ดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลิตทันตแพทย์ออกไป ให้สังคมใช่ครับใช่ใช่ครับ
ช่วยคนอื่นๆช่วยคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าทันตแพทย์หนึ่งคนก็จะช่วยคนได้มากมายทีเดียวเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรของเรานะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรทันตแพทย์ชัยมงคลเปี่ยมพริ้งที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะ รายการของเรานะคะ รายการชุมชนวิชาการจากคณะทันตแพทยศาสตร์มอ ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในช่องปาก สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์มอ นะคะ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันและท่านวิทยากรคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ในเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast